ครับผมก็กราบสวัสดีพี่น้องนะครับ สุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับผมนะครับ เยาฟิชชิ่งชาแนลเหมือนเดิมนะครับผม มื้อนี้กะสิพามาเฮ็ดนะครับ ผมไปเห็นในติ๊กต๊อกนะครับผมเนาะนะครับ ไปเห็นในติ๊กต๊อกนะครับ เปิดเลื่อนเลื่อนขึ้นยามใดก็เห็นนะครับผมนะครับ นี่นะครับคลิปนะครับผมเนาะ
เกิดขึ้นมานี่จะแม่นมันยาก จะแม่นมันลำบาก เกิดมาเป็นคนต้องอดทนปัญหาต่างๆ ตกระหว่างเป็นบ่าวเป็น
นะครับ <laughs> ผมสิเฮ็ดเป็นบ่เนาะนะครับ ผมจะทำเป็นไหมนะครับ ผมก็สิมีนะครับ ผมจะเอาลูกบักนาวนะครับผมเนาะ ผมจะใช้ลูกมะนาวนะครับ ผมจะใช้ลูกมะนาวนะครับผม ก็สิมีเสียงไก่ป้อยนะครับเนาะ มันด่าผมแล้วครับ นั่น บักบักบักห่า <laughs> โอ้ย หนีเด้อ ห่วย <laughs> ผมจะเฮ็ดลูกนาวนะครับเนาะ ว่ามันสิเป็นคือจั่งเขาเฮ็ดบ่นะครับผม กะไปรับชมกันเลยนะครับผมนะครับ ครับ กะสิมีลูกนาวนะครับผม กะไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ แล้วก็คัตเตอร์นะครับ มันสิเป็นคือเขาบ่นะครับเนาะ <laughs> มันจะเป็นเหมือนเขาไหมนะครับ ก็สิเหลาก่อน มีคัตเตอร์ก็บ่เข้า มันสิคือเขาบ่ มันสิปิ้นตะแลงแงงบ่หรือจั่งใด <laughs> มันจะปิ้นตะแลงแงงหรือว่ายังไงนะครับ ถ้าเบิ่งผลงานของผมนะครับ มันสิคือบ่ <laughs> มันสิคือแบบใด เห็นเขาเฮ็ดหลายนะครับ ในติ๊กต๊อกเนาะ ก็จะลองเฮ็ดเบิ่ง ว่าแม่นสิดิ้นตะแนวตะแนวตะแนวซั่นล่ะ นี่นะครับ ขา ถ้าใส่ขามันก่อน ขามันห่างโพดบ่ ขนาดเริ่มต้นก็ผิดแล้วครับ มันต้องส่ำนี่บ่ มันต้องส่ำนี่บ่ มันต้องส่ำกันบ่ บักตุ่มโมง นะครับเนาะ ก็สิเสียบจั่งซี้ตั๊ว เห็นแต่ในคลิปเขา เสียบตรงกันบ่วะ <laughs> ท่านผู้ชมก็สิว่า เอ้า กูสิฮู้นำมึงติ <laughs> เอ้ย นะครับ มาเบิ่งครับ มาเบิ่งบาด มันจะเข้าล็อกกันไหม เด้อ เฮิร์ตตึงตึงตึง เฮิร์ตตึงตึง เฮิร์ตตึงตึง เอ้า เขาเฮ็ดจั่งใดวะ <laughs> เอ้า มันคือตก เอ้า เอ้า พี่น้อง เอ้า คอมเมนต์แหมพี่น้อง เขาเฮ็ดแนวใดพี่น้อง คอมเมนต์เด้อพี่น้อง คอมเมนต์ เอ้า ขามันบ่ซื่อบ่ครับพี่น้อง คอมเมนต์แหมพี่น้อง บอกผมแหม เขาเฮ็ดแนวใด คือบ่ตั้งคือหมู่ละบาดนี้ เอ้า <laughs> เอ้า เอ้า พี่น้อง เอ้า สักนี่ใหม่บ่ บ่ได้สูนบ่พี่น้อง คือเก่าครับ จั่งซี้บ่ เรียบร้อย <laughs> สิบหายแล้ว <coughs> ยับขาใหม่เบิ่ง เอา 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 เขาเฮ็ดจั่งใด ขามันยาวโพดบ่ จั่งซี้บ่ แตว แตว คือแล้ว คือแล้วครับ คือแล้ว โอ้ มันต้องเสียบขานะครับ เสียบขาให้มันบ่ตรงกันนะครับ เสียบขาเฉียงๆนะครับ <laughs> แก้วครับ ได้แล้ว โอ้ <laughs> นึกว่าสิเฮ็ดบ่ได้นะครับเนาะ โอ้ย เกือบตาย <laughs> นะครับ ไร้สาระอีกแล้วครับ เนาะพี่น้องนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้เยาฟิชชิ่งลาไปก่อนครับผมนะครับ สวัสดีครับ